เรื่องต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับ จำนวนไม่เกิน 3,185,000 ล้านล้านบาทนะครับที่สำนักงานกฤษฎีกาเสนอมานะครับพิจารณาแล้ว มีสาระสำคัญนะครับแบ่งเป็น1รายจ่ายงบกลางนะครับประมาณ 590,470 ล้านบาทนะครับ รายจ่าย2รายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณนะครับประมาณ 1,900,329.6 ล้านบาทนะครับ รายจ่ายบูรณาการ 218,477.7 ล้านบาทนะครับรายจ่ายบุคลากร 772,119.1 ล้านบาทนะครับ รายจ่ายสำหรับทุนหมุนเวียน 206,985.6 ล้านบาท และก็สุดท้ายรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐนะครับจำนวน 306,618 ล้านบาทนะครับ โดยแบ่งงบประมาณตามยุทธศาสตร์ของชาตินะครับได้แก่ 1 ด้านความมั่นคงเช่นพื้นที่ชายแดนใต้มีเหตุรุนแรง ลดลงนะครับป้องกันปัญหายาเสพติดนะครับคุ้มครองแรงงานกระบวนการค้ามนุษย์ลดความเสี่ยงโดยการบริหารจัดการภัยพิบัตินะครับ 2 การสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับเช่นก่อสร้างโครงข่ายทางหลวงนะครับเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวส่งเสริมความเข้มแข็งของเกษตรกรผ่านโครงการต่างๆนะครับ ก่อสร้างศูนย์การแพทย์ครบวงจรพัฒนาและผลิตวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะครับให้ได้ภายในประเทศนะครับ 3 การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะครับเช่น สนับสนุนอาหารกลางวันนม สนับสนุนการทำงานของอสมนะครับการเร่งผลิตแพทย์และก็บุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ 4 การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมนะครับเช่น เบี้ยผู้พิการนะครับหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสนับสนุนที่อยู่อาศัยบ้านพอเพียงนะครับ 5 การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นการดูแลพื้นที่ป่า การบรรเทาปัญหาอุทกภัยนะครับเพิ่มพื้นที่ประโยชน์จากแหล่งน้ำ การลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ และก็6นะครับการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐนะครับเช่น ให้คำปรึกษากับประชาชนด้านกฎหมายและก็งานยุติธรรมนะครับ พัฒนาระบบเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลภาครัฐ ประชาชนเข้าถึงบริการในระบบการลงทะเบียนบัตรประชาชนนะครับและก็ข้อมูลสารสนเทศนะครับ